สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Listener Chapter นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ Vlog หนึ่งวันนะคะว่าช่วงนี้ในสถานการณ์โควิดเนี่ย เราต้องมีการป้องกันตัวยังไง และช่วงนี้เรานะคะทำอะไรบ้างนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการออกจากนอกบ้านแล้วนะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยว เราจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อุ๊ย เอาใหม่ เอาใหม่ เราจะไป กินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เออ นั่นแหละ ก็คือก๋วยเตี๋ยวนี้เป็นร้านประจำแถวบ้านแล้วนะคะ ก็คือเราแค่เดินไปใกล้ๆเลย เราไม่ต้องไปไกลนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการสั่งอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือขนมถ้วย แห่ ก็บอกว่าอร่อยมากเลยร้านนี้ โอเค มาแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว โอ้โห น่ากินสุดๆไปเลย เราสั่งมาทั้งหมดสองชามนะคะ ก็คือนานๆทีเราก็จะมากินทีค่ะ บ้านมันอยู่ใกล้บ้านเนี่ย เพราะปกติช่วงโควิดเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยออกไปแบบไกลๆนะคะ เวลาเราออกไปไหนไกลๆมันก็เอ่อมีความเสี่ยงอันตรายนะคะ แล้วก็ เอ่อกินอะไรหรือทานอะไรจะไปไหนก็อยู่แถวบ้านนะคะ นี่เราต้องรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะมาเราก็ล้างมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือจะไปไหนมาไหนจะไปกลับหรือยังไงนะคะ เราต้องล้างมือตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าโควิดเนี่ยมันลอยอยู่บนอากาศฟุ้งไปบริเวณเมืองไหนอะไรอย่างงี้นะคะ นี่เป่าเป่าร้อนค่ะ เป่าเป่า จะบอกเลยนะคะว่าร้านเนี้ยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะ ถึงมันจะเผ็ดไปหน่อยแต่ว่ากินได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบชอบกินอาหารที่ไม่รสจัดมากแบบ รสปานกลางค่ะ เพราะว่าร้านนี้เขาก็ไม่ได้ทำเผ็ดมากนะคะ นอกจากเราจะสั่งเขาเผ็ดก็คือแบบโคตรเผ็ดนะคะ ขออภัยนะคะ ก็คือแบบเผ็ดมากเลยค่ะ เหมือนแดดประเทศไทยเรานั่นเอง <laughs> โอเค นี่อาหารของพวกเราที่เราสั่งอ่ะ อื้อหือ แบบแต่ละอย่างน่ากินมากเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ โอ้ย ตกนะคะ แล้วก็กินไปเรื่อยๆนะคะ กิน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  จนกว่าแบบเราจะอิ่มนะคะ <laughs> โอเค เพื่อให้ไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะตัดคลิปตอนกินให้แบบ ให้ดูน้อยลงนะคะ เราจะได้ไปดู กิจกรรมอื่นกันบ้างนะคะ อ่านะคะ ยังไม่จบแค่นี้ คืออยากจะบอกว่าขนมถ้วยอร่อยมากเลยนะคะ เพราะแบบขนมถ้วยที่นี่เขาอร่อยอยู่แล้วเลยนะคะ ไส้ด้านในก็จะเป็นใบเตยแบบหอมกลิ่นใบเตยมากเลยค่ะ ถ้วยละสิบบาทนะคะ อร่อย อร่อยจริงค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะเอามอเตอร์ไซค์ไป รับของที่เราสั่งซื้อไว้นะคะ พัสดุเนาะ โอเค อันนี้ก็คือบ้านของเราก็จะมีรถสัญจรไปมาแบบนี้นะคะ เวลาไปไหนเราก็ต้องระวังรถและระวังโรคภัยด้วยเนาะ นี่รถแล่นบรื้นไปแล้วก็จะเห็นวิวสวยๆแถวบ้านเราเลยนะคะ รถแล่นมาแล้ว เวลาเราจะไปไหนเราก็ต้องปิดแมส เวลา เอ่อ ถ้าสมมติเปิดเทอมนะคะ เราเป็นเด็กนักเรียน เราต้องรู้จักป้องกันตัวเองเนาะ ล้างมือ โอเค แล้วเราก็อยู่บ้าน <laughs> มาถึงบ้านอีกทีนะคะ ได้ของมาแล้วเนาะ โอเค เราก็ต้องเปิดประตูให้แม่หน่อยเนาะ เพราะเราเป็นเด็กดีและเป็นพลเมืองดีค่ะ <laughs> แม่เข้าไปแล้วเนาะ โอเค สองนิ้วจ้า สองนิ้ว อันนี้ก็คือเจ้าสิงเนาะ ก็คือหมาบ้านเราเอง มัน มันดื้อแล้วมันซนมากเลยอะ และเราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนเนาะ เวลาเราจะขึ้นบ้านหรือขึ้นห้อง แล้วก็เปิดประตูเข้าไป ต่อมาเราก็เรียนออนไลน์รวมกับเพื่อนห้องอื่นนะคะ วิชาเพิ่มเติมดนตรีไทยเนาะ สนุกมากเลยเรียนกับ เอ่อ รวมชั้นกับเพื่อนห้องอื่น และได้เจอครูใจดีอย่างครูลูกหมีด้วยนะคะ เอ้ย ครูลูกหมูนี่ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเกือบเย็นแล้วเนาะ เราก็จะมาทำกิจกรรมหรือว่าทำการบ้านที่เราต้องสะสางเนาะ คือวิชาหน้าที่พลเมืองอะ นี่แน่ สวยไหมจ๊ะ อันนี้เป็นของวิชาหน้าที่พลเมือง ไม่ใช่มีแค่หน้าที่พลเมืองอย่างเดียว เพราะว่าเราต้องไปสะสางวิชาอื่นด้วยนะคะ เอ้ย ประเทศไทยนี่ร้อนจังเนาะ ขนาดอยู่ในบ้านเปิดพัดลมยังร้อนจ้า นี่ เราก็จะนั่ง แพรเป็นคนที่ชอบนั่งริมหน้า เออ ประมาณตรงหน้าต่างนะคะ เวลาเราทำงานเรามองไปเราก็จะเจอแบบวิวเนาะ วิวพวกต้นไม้ข้างบ้านอย่างเงี้ย โอเค นั้นแพรก็จะทำการเคลียร์งานทุกอย่างให้เสร็จนะคะ แล้วเราก็จะไปดูกิจกรรมถัดไปกันเลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้เด็ก <laughs> วาดได้ตลกมากจ้า ดู แต่ก็สวยอยู่เนาะ อืม ก็ปรมาจารย์วาดอะ ธรรมดาครับน้องๆ โอเค ต่อไปเราก็จะมาคลายเครียด หลังจากเราทำการบ้านเคลียร์อะไรเสร็จทุกอย่างแล้ว เราก็จะมาเล่นของเล่นอะ เออ แล้วก็จะทำให้สีทุกสีเป็นสีเดียวกันเนาะ แล้วเราก็จะอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ เผยความลับเคมีชีววิทยา นักวิทยาศาสตร์หมู่สิบสามคนนะคะ เอ้ย สิบสามท่านสิ เออ ใช่ เราก็จะอ่านไป แต่แนะนำมากเลยนะคะ มันจะออกแนวการ์ตูน แต่ว่ามีเนื้อหาความรู้ที่ เอ่อ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หนังสืออันนี้ดีจริงค่ะ อยู่ใน Create Book พวกร้านห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างนี้ ร้านขายหนังสือ Bookstore ทั่วไปนะคะ แล้วต่อไป แล้วก็จะมาแนะนำชีตสรุปค่ะ คือชีตเนี้ย ทุกคนวัยรุ่นในมัธยมต้นหรือมัธยมปลายก่อนที่มหาลัยต้องมีนะคะ คือชีตเนี้ยมันสรุปย่อทุกอย่างนะคะ ที่เราอ่าน เราไม่จำเป็นต้องพกหนังสือเยอะนะคะ อันนี้คือวิชาสังคม หน้าที่พลเมืองกฎหมาย ประวัติศาสตร์รวมอยู่ในเล่มเดียว อันนี้คือของมอต้นนะคะ วิชาสังคม ในเพจคณิตสายแบลนะคะ มันไม่ได้มีแค่วิชาคณิตกับสังคม มันจะมีหลายวิชาเลยนะคะ ภาษาไทยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เล่มชมพูนี่ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นี่ เขาออกแบบมาได้น่ารักและสวยจริงๆค่ะ เออ แบบมันดูน่าอ่านกว่าหนังสือปกติเวลาเราอ่านโรงเรียนแล้วก็จะน่าเบื่อใช่ไหมคะ แล้วก็จะแบบเวลาเราอ่านก็น่าเบื่ออ่านแต่ตัวหนังสือเดิมๆ ตัวอักษรเดิมๆนะคะ อ่านเป็นปึกด้วย ไม่ได้อ่านแค่นิดเดียว แต่อันนี้เขาย่อมาให้เลยและตรงตามที่เราจะสอบด้วยค่ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน แพรตื่นสิ เดี๋ยวก่อนนะ เราหลับไปแล้วจ้ะ <laughs> เราตั้งกล้องไว้สักพักแล้วเราก็หลับไปดื้อๆแบบนี้เหรอ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ยาวมากแล้วเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เพราะ เอ่อ เรื่องของเราประกอบด้วยการรักษาสุขภาพเนาะ การจะไปไหนมาไหนต้องระวังเนาะ เพราะช่วงโควิด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย